จากทีมกาลัญญุตา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน พระคุณบารมีแห่งพระบรรพจารย์ ด้วยความเมตตาของท่านเหล่าเฉียนเหยิน และท่านเฉียนเหยิน จึงทำให้ทีมกาลัญญุตา มีโอกาสรับใช้ท่านทั้งหลายอีกครั้ง ด้วยการอ่านพระโอวาท พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสะดวกของญาติธรรม และบุคคลทั่วไป ที่จะร่วมศึกษาธรรมะ ในยุคสมัยที่ผู้คนทั่วไป มีข้อจำกัดของเวลา และกิจการงาน อาชีพที่เร่งรีบ ดังนั้น ในครั้งนี้ จึงขอนำเสนอ พระโอวาท ขอทุกท่าน ร่วมอนุโมทนาในบุญกุศล อันพึงมีจากการฟังครั้งนี้ด้วยเทอญ
ตอน หนทางของการก้าวสู่สภาวะธรรม ศิษย์เอ๋ย อาจารย์จะเล่านิทานให้ฟัง มีนกตัวหนึ่ง ที่พยายามจะบินและบิน บินให้สูงที่สุด ชีวิตของนกตัวนี้ ก็ต้องหมดสิ้นแล้ว เพราะมันเป็นนกตัวเล็กๆ แต่ใจของมันช่างยิ่งใหญ่ มันตั้งความหวังไว้ว่า อยากจะบินให้สูงที่สุดอยู่ร่ำไป แม้ร่างกายจะไม่ไหว แต่มันก็ยังมีใจที่จะคืนสู่สภาวะที่สูงที่สุด ที่ดีที่สุด ยังคงต้องมีอยู่ในใจของมัน เป็นไงล่ะ แม้แต่นกก็ยังมีความพยายามที่จะกลับคืนสู่สภาวะเดิม แล้วเจ้าล่ะ อย่าให้อายนกนะ อาจารย์จะบอกหนทางของการที่จะก้าวเดินไปให้ถึงสภาวะเดิมแห่งธรรม แต่เจ้า ต้องสัญญาก่อนว่าจะทำให้ได้ ก้าวที่หนึ่งคือการให้ ลองคิดดูสิว่า ชีวิตคนเราเกิดมา เราอยู่เพื่อให้ หรือเพื่อที่จะรับ คนที่รับมาแล้วค่อยให้ กับคนที่ทั้งชีวิตไม่เคยรับ มีแต่ให้ ควรเอามาก่อน แล้วค่อยให้ หรือควรให้ก่อน หรือว่าจะให้ไปเลยไม่ต้องเอา ถ้าจะขึ้นสวรรค์ก็ต้องให้ไปเลย ไม่ต้องเอาอะไรไป เพราะจะทำให้ใจเรานั้นเบาที่สุด หนทางข้างหน้าก็ไม่มืด ไม่หนักใช่ไหม แล้วชีวิตของเราจะรับหรือว่าให้ดีล่ะ ศิษย์ชอบทำบุญไหม การถวายสังฆทาน เป็นทานที่ยิ่งใหญ่กว่าทานใดๆ สังฆทานคือทานที่ไม่เจาะจงใช่ไหม ดังนั้น ถ้าเราอยากทำบุญที่ดี เราก็ต้องถวายสังฆทาน เพราะเป็นทานที่ไม่เจาะจง เหตุนี้ไม่ว่ากับใครๆ ศิษย์ก็ไม่ควรเจาะจง ศิษย์ให้ไปเรื่อยๆ ศิษย์สามารถให้ได้ตลอดชีวิต ไม่ว่ากับใครๆ ความสุขของคนเราไม่ได้อยู่ที่เงินมาก หรือตำแหน่งใหญ่โต แต่ความสุขของเราอยู่ที่การทำตัวเป็นคนให้ที่ดีที่สุด เราก็รู้ว่าเราเกิดมาพร้อมกับกรรม แล้วศิษย์อยากจะมีกรรมเพิ่มอีกหรือเปล่าล่ะ ในเมื่อไม่อยากมีกรรมเพิ่ม ขอเพียงแค่ได้มีชีวิตอยู่ ได้ทำงาน ได้ปลูกข้าว ได้ตัดยาง ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ก็มีความสุขแล้ว ความสุขมีอยู่ทุกวัน แต่ศิษย์กลับไม่ไขว่คว้า ศิษย์เจ้าช่างน่าสงสารจริงๆ ฉะนั้น ถ้าอยากกลับคืนสู่ฟ้า ก็ต้องทำตัวให้เบา ให้เราสูง ให้เรามีธรรม ให้เราเป็นผู้ให้ ฟ้าไม่เคยให้แล้ว เรียกร้องขอผลตอบแทน จำไว้ ก้าวที่หนึ่งคือการให้ ทำใจให้เหมือนฟ้าที่กว้างใหญ่ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะ ลองให้คนที่ยากไร้มากๆ เราคิดว่าเราช่วยเขา เราก็จะยิ้ม เขาก็จะยิ้ม และขอบคุณ มีความสุขนะ ความสุขของพระพุทธะ คือการกระโดดลงไปช่วยคนให้พ้นทุกข์ แต่ความสุขของชาวโลก คือความสุขที่เห็นแก่ตัว ที่นิ่งดูดาย ไม่คิดจะช่วยใคร นี่คือใจที่ต่างจากฟ้ายิ่งนัก การให้คือรากฐานแห่งความดีงามทั้งปวง ง่ายที่สุดก็คือให้ความรัก ความเมตตา ความจริงใจ ให้น้ำใจไมตรี ให้ความซื่อตรง ให้ความเคารพเชื่อถือ ให้ความน่าศรัทธา ให้เกียรติ แบบนี้ต้องเสียทรัพย์ไหม แต่ทำไมที่คนบางคน ให้ไม่ได้ล่ะ อาจารย์ไม่เข้าใจ ก้าวที่สอง ต้องละชั่วให้ได้ ต้นเหตุแห่งบาปทั้งปวง ล้วนก่อเกิดมาจากกิเลสที่เรียกว่า โลภ โกรธ หลง ถึงแม้ เราจะขจัดกิเลส โลภ โกรธ หลงได้ แต่ตัวต้นเหตุที่สร้างโรงงาน โลภ โกรธ หลง ก็คือความคิด ฉะนั้นถึงบอกว่า สิ้นกิเลส ยังไม่สิ้นทุกข์ ตราบใดที่ตัวสร้างทุกข์ยังคิดไม่เป็น ยังไม่มีสติ ยังไม่มีธรรมะพอ อย่างนั้น คนที่จะเดินขึ้นสวรรค์ นอกจากให้แล้ว ก็ต้องลดกิเลสลงด้วย เรากินเพื่ออยู่ หรือว่าอยู่เพื่อกิน ใส่เสื้อผ้าสวยๆหล่อๆ หรือใส่เพื่อให้อุ่น ถ้าศิษย์จะก้าวต่อไป ศิษย์จะต้องละกิเลสให้ได้ ถ้าศิษย์ยังละกิเลส โลภ โกรธหลงไม่ได้ ศิษย์จะก้าวต่อไปไม่ได้ เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมว่า ไม่มีหายนะใด น่ากลัวเท่ากับความไม่รู้จักพอ และไม่มีภัยพิบัติใด ยิ่งใหญ่เท่ากับความโลภ ถ้ารู้จักพอก็สงบได้ รู้จักพอรู้จักหยุด ก็หลีกหนีภัยพิบัติได้ แต่ชาวโลกมีใครบ้าง ที่มีแบงค์ร้อยแล้ว ไม่มีแบงค์พัน ได้เงินมาสนองกิเลสอารมณ์ แต่ครอบครัวแตกแยก ไม่มีมิตรแท้ ไม่มีเพื่อนที่จริงใจ มีบ้านมีรถครบครัน แต่ลูกเต้าอยู่กันคนละทิศละทาง พ่อแม่อยู่โดดเดี่ยว อย่างนี้เอาไหม ฉะนั้น ถ้าศิษย์ยังคงผิดศีล ขาดธรรมะ ศิษย์ก็จะไม่มีวันที่จะมีครอบครัวที่ร่มเย็นได้ เมื่อละบาปได้ก็ต้องบำเพ็ญบุญ ก้าวที่สองนี้ อาจารย์อยากให้ศิษย์ทำให้ได้ ก็คือ หนึ่ง ต้องไม่เบียดเบียนทั้งตา กายและใจ สอง ต้องไม่อยากได้ของเขามาเป็นของเรา สาม ซื่อตรงจริงใจ รับผิดชอบต่อหน้าที่ให้ดีที่สุด คำไหนคำนั้น ทำได้ไหม เมื่ออยากลดละความโลภ ก็ต้องรู้จักพอ รู้จักหยุดเป็น ตัณหาคือความอยากไม่รู้จักพอ โลภมากก็จะเป็นเปรตนะศิษย์รัก ทำอะไรอย่าใจร้อน อย่าเห็นแก่ตัว เพราะถ้าเราเห็นแก่ตัว เราจะไม่มีน้ำใจให้ใครเลย ศีลห้าคือความปกติ คนที่ไม่มีศีลห้าคือคนที่ผิดปกติ ชีวิตนี้ถือศีลห้าครบไหม แต่ถ้าไม่มีศีลห้าก็ไม่ปกติ กิเลสในใจเราก็คือความยึดมั่นถือมั่น ในความคิดตน มักคิดว่าตนเองถูกเสมอ ก้าวที่สามเห็นความจริง มองเห็นความเป็นจริงอย่างแจ่มชัด จนไม่ยึดมั่นถือมั่น แม้กระทั่งตัวตน เมื่อเข้าถึงสภาวะสัจธรรม สัจธรรมจะสลายความเป็นตัวตนจนหมดสิ้น จนเข้าถึงสภาวะแห่งความว่าง หรือเรียกว่า ธรรมะอันเดิมแท้ แต่ชาวโลกมักจะชอบใช้ความคิด ความเข้าใจของตนเอง จนลืมมองความจริง อาจารย์ถามจริงๆว่า โลกนี้เปลี่ยนแปลงไปไหม คงอยู่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่าง มีเหมือนไม่มี ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เราก็จะเข้าใจว่า สิ่งที่คงอยู่ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เราจะทุกข์กับมันไหม ศิษย์เอ๋ย ถ้าศิษย์มองแล้วเข้าใจความเป็นจริง ศิษย์จะรู้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ไม่มีอะไรที่จะคงที่ตลอด เมื่อเกิดการแปรเปลี่ยน เกิดการพลิกผัน ศิษย์จะได้ไม่ทุกข์กับสิ่งนั้น เพราะเราเห็นแจ้งจริงนั่นเอง ฉะนั้น ศิษย์จะต้องก้าวให้ถึงการพิจารณาธรรม แห่งความเป็นจริงจนบังเกิดความรู้แจ้ง และกลับคืนสู่สภาวะธรรม อันเดิมแท้ในใจตน นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเจ้าต้องพิจารณาให้เนืองเนือง ด้วยการพิจารณาไตรลักษณ์ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ว่างเปล่า มันพิจารณา แล้วเจ้าก็จะเข้าใจธรรมะอย่างแจ่มแจ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างคงอยู่แค่ชั่วคราว ถึงเวลาก็เปลี่ยนแปลงไป เป็นไปได้ไหมที่ในโลกนี้ มีแต่คนที่มีเมตตา ไม่มีคนน่ากลัว เป็นไปได้หรือไม่ ที่ภูเขากับพื้นดินต้องอยู่ในระนาบเดียวกัน ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า สูง หรือต่ำ แล้วเราอยู่ระหว่างสูงกับต่ำ จึงเรียกว่าชีวิต ถ้าคำชมเหมือนกับการขึ้นภูเขาสูง คำด่าก็เหมือนกับคนที่กดให้เรามาเหยียบพื้นดิน อยู่บนพื้นดินน่ารังเกียจ สู้ไม่ได้กับการอยู่บนภูเขาสูงหรือ ก็ไม่ใช่อีก มันก็เป็นเช่นนั้นเองศิษย์เอ๋ย แท้จริงแล้ว โลกมีความเป็นกลางอยู่ แต่มนุษย์ยึดติดชอบชั่ง จึงรู้สึกว่าอันนี้ดีอันนี้แย่ ถามจริงๆ คำด่าทำให้เราเห็นตัวเองชัด แต่คำชมทำให้เราลืมความจริง และหลงตัวเอง เหมือนที่ศิษย์ว่าไฟมันร้อน แต่ก็ขาดไฟไม่ได้ น้ำเย็น แต่ถ้าอยู่กับน้ำนานๆ เราก็อาจจะตายทั้งเป็นได้ ธรรมะจึงสอนให้เรียนรู้ว่า แท้จริงแล้ว โลกนี้ไม่มีอะไรดี และไม่มีอะไรแย่ แต่สิ่งที่ดี หรือแย่ ก็คือใจของศิษย์ที่ติดยึด แบ่งแยกกันไปเอง แท้จริงแล้ว ฟ้าสอนว่า ทุกสิ่ง ล้วนเป็นกลาง เมื่อไหร่ที่ศิษย์สามารถเข้าถึงสภาวะธรรมอันเป็นกลางได้ เมื่อนั้น บาปกรรมก็จะไม่เกิดในใจศิษย์ แต่เมื่อไหร่ที่พวกเจ้า ยังยึดติดแบ่งแยก เจ้าก็หนีไม่พ้นบาปกรรม และการเวียนว่าย ในทุกข์ยังมีสุข ในสุขก็มีทุกข์อยู่ แล้วชีวิตนี้ เราด้อยปัญญา จนหาสุขในทุกข์ไม่เจอเลยหรือไง คนเรานั้น เข้มแข็งแค่ไหนก็มีวันที่อ่อนแอ แต่อ่อนแอขนาดไหน เราก็หาความเข้มแข็งได้ใช่หรือไม่ เราอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีใครรัก แต่เรารู้จักตัวเอง และรักคนอื่นไม่ได้หรือ ทำไมต้องรอให้ใครมารัก รอให้ใครมาเห็นใจ เห็นค่าตัวเอง ไม่เห็นค่าตัวเองเลยหรือ สร้างสรรค์คุณความดีด้วยชีวิตตัวเอง ด้วยความศรัทธาเชื่อมั่นในใจตัวเอง ศิษย์เอ๋ย เกิดเป็นคนหนีไม่พ้นความแก่ เจ็บ และก็ตายได้ เป็นศิษย์อาจารย์อย่ากลัวตาย อย่ากลัวเจ็บ เพราะความตายความเจ็บทำให้ศิษย์เด็ดเดี่ยวต่อความมุ่งมั่นว่าจะกลับคืนฟ้า และกลับสู่สภาวธรรมที่เรียกว่าว่าง เข้าใจหรือเปล่า ยอมเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อนำพาคนอื่นให้พ้นทุกข์ ให้คนอื่นได้กินอิ่มมีสุข นี่คือจิตแห่งพุทธะ เจ้าต้องเดินให้ถึงที่สุด ไม่รักสิทธิ์ตรงนี้แล้ว จะไปรักสิทธิ์ที่ไหนอีก ใช่หรือเปล่า จำไว้ว่า ทุกข์ของโลกใบนี้ ไม่มีอะไรน่ากลัว เท่ากับทุกข์แห่งการเวียนว่ายไม่จบสิ้นนะศิษย์รัก ดูแลตัวเองให้ดี อย่าท้อ เข้มแข็งให้ได้ เพื่อที่จะช่วยผู้คนให้พ้นทุกข์